ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะสำหรับช่องสองทาง เพิ่งเคยพูดชื่อช่องครั้งแรกนะเนี่ย ก็ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ วันนี้เนี่ยคุณอยู่กับช่องเอ่อสองทางนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครตัวนี้นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนะครับ นั่นก็คือ Yanqing นั่นเอง ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะครับ ก็เป็นตัวละครผ่านล่าสังหารนะครับธาตุน้ำแข็งนะ ก็เป็นตัว ห้า ดาวหนึ่งของเกมนี้ นะครับ ก็ผมจะมาพูดถึงการที่จะใช้เขาเนี่ยเป็นตัวหลักในการผ่าน Simulate Universe โลก ห้า นะครับ สู้กับบอสตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือคาฟกานะครับ ก็อย่ารอช้าครับมาเริ่มหัวข้อกันเลย ผมเนี่ยจะใช้ผ่านล่าสังไม่ใช่ล่าสังหารสิความทรงจำนะครับ ซึ่งความทรงจำเนี่ยจะเกี่ยวกับการใช้แช่แข็งนะครับ การแช่แข็งศัตรูนะครับ จะทำให้เนี่ยศัตรูเนี่ยเอาเป็นว่าศัตรูเนี่ยจะได้ตีเราน้อยลงนะครับ ถึง turn เขาช้าลงนะครับ แล้วก็ เขาเนี่ยได้ออก action น้อยลงนั่นเองนะครับ ส่วนของเนี่ยก็เราก็ใส่ตามที่เรามีก็ได้นะครับ โชว์ให้ดูนะครับ ผมสามารถปลดขึ้น ทับหกสิบได้นะ แต่ผมยังนะครับ รออัดคลิปก่อนนะ เพราะว่า ability T ของผมเนี่ยค่อนข้างไปไกลแล้วนะครับเรามาดูกันที่ Light Cone นะครับ ผมใช้ Sword Play นะครับ ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ใช้ Sword Play นะครับ คือผมใช้ นี่นะครับ ไปแลก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Forgotten Hall นะครับเราก็อัพขึ้นให้สุดนะ เท่าที่จะทำได้นะครับ Trace เนี่ย อันนี้เราไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับ แต่ก็อัพไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ เพราะปกติเนี่ยเราใช้ skill E ตลอดอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้เรามีเอ่อ Soul Steel Sink นะครับ ตลอดเวลานะ คือ Soul Steel Sink เนี่ยเขาจะเพิ่มอัตราคีตัวเองนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือตามที่คุณอัพนั่นแหละ Damage Critical ก็เพิ่มนะครับ แล้วก็ตอนกด ulti เนี่ย ถ้าเรามี Soul Steel Sink อยู่เนี่ยทำให้ Damage Critical เพิ่มขึ้นอีกนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะยิ่งดีขึ้นนะ ถ้าเรากด skill E ตลอดเวลานะ เท่าที่ผมเข้าใจนะของตัวละครก็จะประมาณนี้นะครับ คือผมเหมือนผมคิดว่าผมพลาดอะไรในตัวเขานะ ก็ขออภัยด้วยนะ ผมพลาดอะไรตัวเขานะ ส่วน relic นะครับ เราจะใส่เซตเอ่อนี่นะครับ เพิ่มน้ำแข็งก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าเราไม่ต้องเน้นเซตนะ เราเน้นแค่เอ่อออฟหลักก็พอนะครับ แล้วก็อัพหมวกไปเลเวลสิบด้วยนะ ก็เผื่อเราโดนโจมตีนะครับ เดี๋ยวเราจะตายเอานะครับอ่าเราก็อัพไปนิดนึงก็พอนะครับ ส่วนนี้เป็น damage คีหรืออัตราคีก็ได้นะ ด้วยความที่เอ่อ Yanqing เนี่ยอัตราคีเนี่ยเขาเพิ่มตัวเองอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่า damage คีก็ไม่ได้แย่มั้งนะครับ ผมก็เลยใส่ damage คีมานะครับ ผมคิดแค่นั้นเลยนะ อ่าส่วนรองเท้านะครับ ก็จะเป็น เอ ที เค ก็ได้หรือความเร็วก็ได้นะ ก็เอามาใช้นะครับ อันนี้ก็เพิ่ม damage น้ำแข็งนะผมก็อัพไปนะ อันนี้ เอ ที เค ครับก็ใส่สายไปนะครับ แล้วด้วยความที่เขาเป็นสายแช่แข็งนะครับ คือเน้นแช่แข็งนะครับ คือเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้สายนั้นนะครับ แต่ผมเน้นให้เขาแช่แข็งนะ ก็อัตราสร้างสถานะเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ดีนะครับ แต่ด้วยความเป็นสายความทรงจำเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะติดแข็งบ่อยอยู่แล้วนะครับ ถึงจะไม่มีอัตราสร้างสถานะขึ้นมา เอาผมลืมบอกไปนะครับ ทีมก็จะใช้ สี่ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยอาจจะเอาออกตัวนึงนะครับ เน้น safe เล่นเป็นมาสก็ได้นะ คือการตะลุยไปในด่านนะฮะ เอาเปลี่ยนเป็นมาสก็ได้นะครับ หรือเอาตัวโล่ตัวอื่นมาอย่างเช่นเจอผ่านก็ได้นะครับ คือผมเล่นอย่างนี้ไปจนจบเลยนะครับ ด้วยความที่ของผมมันค่อนค่อนข้างไปไกลแล้วนะครับ แล้วก็ ability T เนี่ยผมก็อัพไปเยอะแล้วนะครับ มันก็เลยค่อนข้างชิลนะ ถึงจะไปล่าสังหารสามตัวนะครับ ตัวฮิวแค่ตัวเดียวก็ยังไหวนะครับเราพูดถึงตัวต่อไปครับด่านเฮงนะ ก็พยายามอัพเลเวลนะครับ อัพ light cone ให้มันเยอะที่สุดนะ Praise นะครับ ก็อัพไปเท่าที่เราจะอัพได้นะ ก็เห็นว่าผมอัพเป็นเลเวลสี่นะครับ อัพเท่าที่จะอัพไหวนะครับ ให้เยอะที่สุดนั่นแหละส่วน relic นะครับ คือด้วยความที่ดันเฮงเนี่ย อัตราคีต้องเยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้า skill E ใส่ตัวศัตรูนะครับ แล้วติดคีเนี่ยก็จะลดความเร็วศัตรูนะครับ ซึ่งค่อนข้างส่งผลมากเลยนะ ก็เลยอันนี้ครับอัตราคีผมก็เลยอัพเต็มไปเลยนะครับ ก็ ที่อื่นก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ อันนี้เป็น damage ลมนะครับ ก็ใส่มาก็ได้นะ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ทำลายล้าง ซึ่งมันเป็นของเหลือนะครับ ผมเอามาใช้ตอนนั้นเผื่อไปอัพแอสตานะ ต่อมานะครับ เอ้ย ผมลืมดูบอกนะครับว่า ผมกลุ่มดาวเท่าไหร่นะ อันนี้กลุ่มดาวหนึ่งนะ ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่ากลุ่มดาวหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้กลุ่มดาวสูงนะครับ อ่าสู้ฉางนะครับ ก็อัพเลเวลเหมือนเดิมนะครับ อัพเลเวลให้เยอะที่สุดนะครับ อ่าผมห้าสิบทับหกสิบนะครับ ก็อันนี้ อันนี้เป็นของทำลายล้างนะเวลสี่สิบคือผมไม่มีล่าสังหารอื่นแล้ว ถ้ามีก็เป็นสามดาวนะครับ ผมก็เลยใช้อันนี้นะ ส่วน Praise เนี่ยก็อัพให้เยอะที่สุดนะครับ คือเอาเท่าที่จำเป็นก็ได้นะครับ เอาเท่าที่จำเป็นครับ relic เนี่ยเราก็อัพไปเลยครับ อันนี้เป็นเซตกายภาพนะซึ่งถ้าไม่ผิดมันแจกฟรี มั้งนะครับ เราไปรับที่ปอมๆนะฮะอ่าอย่าลืมอัพหมวกนะครับสำคัญมากนะ อันนี้ผมไม่ได้อัพนะครับ อันนี้อัตราคีนะครับ ก็อัพอัพไปครับ รองเท้านี่ก็ไม่ได้อัพ อันนี้อัพไปสี่นะกูอัพอะไรบ้างเนี่ย อ่าแล้วก็ไอ้กลุ่มดาวหนึ่งเหมือนกันนะครับตัวต่อมาครับ ก็นาตาชานะครับ สำคัญมากนะครับ อัพ light cone แล้วก็เลเวลให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามอัพ ให้ heal เนี่ยเยอะที่สุดนะครับ คือเขาเป็นนางเป็นตัว fail safe นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากนะในการให้เขา heal ให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็เกี่ยวกับ เอช พี นะครับ เกี่ยวกับการ heal นะอัพไปให้หมดครับ อันนี้ก็ เอช พี นะครับ อันนี้ก็ เอช พี เอาจริงอันนี้ใส่ฟื้นฟูพลังงานได้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะตีธรรมดาอยู่แล้วนะเออแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานไปก็ได้สำหรับทีมก็จะมีประมาณนี้นะครับ มี Yanqing ดันเฮง ซูฉาง แล้วก็นาตาชานะครับ ability T ครับเนี่ยคุณจะเห็นว่าผมในค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อัพก่อนครับ คือมันค่อนข้างเยอะนะฮะ สิ่งสำคัญในการเล่น simulate universe ให้ผ่านเนี่ย ไม่ใช่ ฝีมือนะครับ ฝีมือเนี่ยแทบจะรองสุดท้ายเลยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือดวงนะครับ แล้วก็ สอง คือการที่คุณเล่น Simulate Universe บ่อยๆนะครับ แล้วก็มาอัพ ability T เยอะๆนะครับ ก็อันนี้โลกห้านะ คือเราจะเอาตัวเห็นไหมฮะ ถ้าเรามีเวลเนี่ยก็จะง่ายมากเลยนะครับ คือเรามีเวลเนี่ยเราอาจจะเอาตัวอื่นมาแทนนะครับ อาจจะแทนซูฉาง หรืออาจจะไม่ต้องเล่น Yanqing เลยก็ได้นะครับ เพราะตัวเวลเนี่ยเป็นสายลบล้างนะครับ เกี่ยวกับหน่วง action ลดความเร็วอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งก็จะเหมาะมากนะในการเล่นสายความทรงจำนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา Yanqing นะครับ ดันเฮงซูฉางนาตาชานะครับ ปกติผมจะกดพอนะ แต่ว่าเอา ผมอยากรู้ว่าผมจะผ่านไหมนะเอาระดับหายาก เหมือนครั้งที่แล้วเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ อืมอันนี้เลข action นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ เราจะได้เบิ้ล turn บ่อยๆนะครับ Enjoy ครับผม อ่า เราไม่เจอนะ เราก็กดรีไปนะครับ อ่า เราเจอแล้วนะ คือช่วงแรกเนี่ย เราเจอความทรงจำก็กดมานะครับ คือผมไม่ได้เล่นมาเยอะนะครับ ผมเล่นไปไม่กี่รอบเองนะครับ คือผมไม่ค่อยเก่งล่าสังหารนะครับ อันนี้คือยังไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับการป้องกันไม่ให้เราตายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูทางขวานะฮะ อันนี้ถือว่าดีนะครับ เอาไปเลยนะครับ คือดีกว่าอันกลางนะครับ อันกลางเนี่ยเราไว้เลือกอันท้ายก็ได้นะครับ Enjoy ครับผม อ่ามาอีกแล้วนะ อ่าผมบอกแล้วนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยคือดวงนะครับ แล้วก็เล่นเพื่ออัพ ability T บ่อยๆนะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นทำไมกูลืมชื่อวะ Simulate Universe นะครับ Enjoy ครับผม อ่า อันนี้นะครับ อันนี้ถือว่าดีมากนะ คือถ้าเราไม่ได้ buff นี้เนี่ย เราก็มีโอกาสผ่านอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามี buff นี้เนี่ย Yanqing จะช่วยเบรกศัตรูได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะ ถือว่าเยี่ยมมากนะครับ ได้มาเนี่ยถือว่าดีมากเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวไกลสติด พยายามเข้าการต่อสู้บ่อยๆนะครับ เพื่อจะได้รับ buff บ่อยๆนะ Yanqing นี่มันดีจริงๆตีไกลๆ Enjoy ครับ อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ เอามา อ่า เราได้ความทรงจำอีกแล้วนะครับ สองอันเลยนะครับ เอาอันนี้ก่อน อ่า เราได้ผ่าน resonance ขั้นแรกแล้วนะครับ เราก็เอา เอ่อ นี่ก็ได้นะครับ ผู้พลังงานนะครับ เพื่อให้แบบว่ากดแข่งได้บ่อยขึ้นนะครับ อ่า เราเจอบอสแล้วนะ ก็ไป ยำกำหม่อม โอ้โหแม่งมึงให้อนุรักษ์กูขนาดนี้โอ้โห โอ้แต่ละอัน แต่ละอันที่ให้กูเนาะ หลังจากที่เมื่อกี้เราเกลือไปนะครับถ้าเราไม่ได้ตีหกครั้งแล้ว แช่แข็งเนี่ยผมมองว่าเล่นค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับคือเล่นยากมาก นะฮะ นี่ก็เอาไปก็ได้นะ ก็ลุยกันต่อครับย่ำกระหม่อม เหมือนผมจะ เริ่มดวงสวยแล้วนะครับ Enjoy ครับผม เองต้องย่ำกระหม่อมดิ <laughs> เราเอานี้ไปนะครับคือ ผมไม่แน่ใจนะว่า skill ที่ เอ่อ Yanqing ปล่อยออกมาเนี่ยเป็นเป็นการโจมตีต่อเนื่องไหมนะครับแต่ผมก็หวังให้เป็นอย่างนั้นนะ ย่ำกระหม่อม ความทรงจำอันนี้ก็สำคัญนะครับลดโอกาสต้านทานสถานะแช่แข็งเป้าหมายลง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆความทรงจำทุกๆหนึ่งพรนะครับ ถือว่าอันนี้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เก็บไปนะ เจอบอสอีกแล้วนะครับ หวังว่าเราจะได้ ของ ความทรงจำนะครับ ย่ำกระหม่อม อืม มาแล้ว อ่านี่นะครับอันนี้ถือว่าดีนะ ถือว่า critical boost นะครับมันทำให้อ่าตาคี damage คีเพิ่มขึ้นนะครับแต่เราไม่ต้องสนใจเนี่ยเราสนเราสนใจนี้นะครับ ถือว่าเป็นผาดเออไม่ใช่ผาดดิพรนะครับที่สำคัญมากๆนะคือตีหกครั้งแล้วเนี่ยจะมีโอกาส หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นฐานนะครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งนะครับ ดีมากๆนะคือถ้าไม่มีอันนี้เนี่ยผมคิดว่าแทบเล่นไม่ได้เลยนะอันนี้นะครับเอาจริงมันเล่นได้แหละแต่ผมผมผมกากนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันเล่นไม่ค่อยได้ อ่าเราเน้นให้ศัตรูติด แน่ๆนะครับ อันนี้นะ อุ้ย อุ้ย อันนี้อันนี้ถ้าเลือกอันนี้มีโอกาสได้ความทรงจำมากขึ้นนะนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมอยากจะเลือกอันนี้อยู่นะอันนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ดีนะครับผม เลือก damage เยอะดีกว่าครับ นี่คือพรดีเอาพรแล้วกันนะครับ สามดาวนะเน้นเสี่ยงนะครับผม เราได้ความทรงจำเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ เอจอยครับผม อ่าโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ผมบอกแล้วนะครับฝีมือมันแค่ของรองนะครับรองแทบสุดท้ายเลยนะครับสิ่งสำคัญนั่นก็คือดวงนะครับอ่านี่นะครับเราเจอความทรงจำสีทองอีกแล้วนะหลังจากตัวละครทำลายจุดอ่อนของเป้าหมายนะครับจะมีโอกาสพื้นฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวติดสถานะ dissociation เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับเอาเป็นว่าสถานะ dissociation นะครับ คือถ้าออกศัตรูเนี่ยเอ่อน้ำแข็งแตกเนี่ยจะทำให้โดน damage นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมาย อ่านะครับ คือมันจะค่อนข้างแรงเลยนะครับ ก็จัดไปครับสำหรับ dissociation นะครับ อ่าพื้นที่เผชิญกับอีเวนต์นะ ผมจะ ผมไม่ค่อยอยากพื้นที่เผชิญเท่าไหร่ ไปอีเวนต์ดีกว่านะครับ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะทุกคน อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรอะได้รับ fragment cosmic fragment สองพันชิ้น มึง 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 มึงต้มกูปะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ต้มครับ เฮ้ย เฮ้ยมันคืออะไรผมไม่เคยเจอเลยอะ ผมนี้อัพเงินยาวๆเลยนะฮะ อัพอัพของยาวๆเลยนะ สุดยอดอะฮะรัวๆเลยเนี่ยผมผมอัพนิดๆหน่อยๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะโกงไปนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้อัพนะ เป็นห้าครั้งนะครับ อัพไปเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ อัพไปนะครับ อันนี้ผมอัพสองอันนี้พอนะครับ ถ้าไม่ไหวเนี่ย ก็ enjoy ครับผม ก็เอ่อ
장 꾀를 부리는군.
คือ ผมอยากจะบอกว่า เราแพ้นะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมแพ้นะ คือ เมื่อกี้ผมสู้นางไม่ไหวนะครับ อ่า เรามาสู้กันใหม่นะ คือถ้าใครอยากรู้เนี่ยวิธีการแบบว่า เอ่อ สู้ไปแล้วไม่เสียฟรีก็กด Alternate เอฟ สี่ นะครับ ก็จะไม่เสียฟรีนะ กด Ulti ไปเลยครับ เดี๋ยวเราตีตัวข้างก่อนครับ
탐색은 이제 끝.
อุ้ยผมกดผิด
쏟아져 라!
ต้องกด E ก่อนนะครับ
안 비키면 혼내줄 거야. 어딜 튀어? 봉황이야, 일어나라!
ย่ำกระหม่อม
돈 내 매운맛을 보여주자! 구세불능이네.
คือว่าเอาเรื่องเลยนะ ตีไปครับ
잘 자.
เราไม่ต้องสนใจนะไอ้พวกนี้
도약하는 새처럼!
โอ้ย
안 비키면 혼내줄 거야.
Yanqing โดนตีนี่ถือเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่นะครับ นางจะ โดน freeze ไหม โอเค โดน freeze นะ freeze โอเค freeze สวย นะครับ เรา freeze เลยนะ เอาชัวร์นะครับ อุ๊ย
준비됐어?
เวรกรรม
서 있을 수 있겠어?
โอ้โห ยับเลย
곧 내 매운맛을 보여줄게. 비켜. 공황이야, 일어나라!
เราก็ใส่ไปเลยครับ พยายามคำนวณเจ้าตัวของ ที่จะทำให้เราแข็งในห้าครั้งด้วยนะครับ
보검이여, 일어나라! 도약하는 새처럼! 주사 맞을 시간? 잘 자. 날 원망하지 마. 피할걸? 몇 수나 버티려나? 탐색은 이제 끝나. 검이여, 쏟아져라!
อันติไปเลยนะครับ เขาก็จะแข็งนะ สวยนะครับ ที่ธรรมดานะครับ
나쁜
เขาแข็งเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่แข็งนะครับ แต่แต่เมื่อกี้ก็น่าจะกัดฟันไปก็ได้นะครับ เพราะจะเฟสสองแล้วนะ
안 비키면 혼내줄 거야. 비켜.
เอ้ยไม่แข็งหรอ ฮิวก่อนเลย
조그만 성의일 뿐 신경 쓰지 마. 조급해하지 마. 주사 맞을 시간? 잘 자.
เอาสปีดนะครับ
곧 내 매운맛을 몇 수나 버티려나? 도약하는 새처럼!
분쟁을 일으킬 생각은 없어.
안 비키면 혼내줄 거야. 나쁜 아이 잘 자. 좀 괜찮아. 탐색은 이제 끝나. 검이여, 쏟아져라! 누구를
เฮ้ย คือการที่เขาโจมตีเนี่ยถือว่าเป็นลางร้ายของเรานะครับ
싸움은 무의미해. 생과 사, 동천 환화, 기나긴 꿈.
อืม
곧 내 매운맛을 보여줄 걸. 보검이여, 도약하는 새처럼! 구세불능이네.
ฟรีสมอนนะ เนี่ยเห็นไหม
안 비키면 혼내줄 거야.
Dissociation ค่อนข้างแรงนะ
분쟁을 일으킬 생각은 없어.
무서워.
โอ้โห ตีตัวถูกด้วยนะ
약 먹을 시간.
ฮิวเลยนะครับ
정말 착한 사람이야.
เผื่อเขาเล่น Yanqing เรานะ Yanqing นี่โดนประจำเลยนะ
한숨 돌렸군.
แข็งเลย
몇 수나 버티려나? 도약하는 새처럼!
검이여 쏟아져라.
싸움은 무의미해.
ลด speed นะ
잘 자. 곧 내 매운맛을 보여줄게. 보검이여 일어 내 의지대로.
생과 사, 동천 환화, 기나긴 꿈!
อืมใส่เลย คือบางทีเนี่ยเราสามารถเล่นถอดสมองได้เลยนะ แต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ละ
정신 차려. 준비됐어? 주사 맞을 시간?
분쟁을 일으킬 생각은 없어.
ลด speed นะครับ ดูท่าเจ๊เนี่ยชอบ Yanqing ผมมากๆเลยนะ คือเล่นแต่ Yanqing ตลอดเลยนะ
안 비키면 혼내줄 거야. 공항이야, 일어나!
เหมือนเขา เหมือนเจ๊แกนี่จะแข่งยากเหลือเกินนะ
곧 내 매운맛을 보여줄게.
싸움은 무의미해.
잘 자. 몇 수나 버티려나? 내 의지대로. 같이 할래? 탐색은 이제
เหลือจะเชื่อ
쏟아져라!
มา
후회도 늦었어.
ลด speed นะครับ
도약하는 새처럼
อาจจะพูดน้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้สมาธิค่อนข้างมากเลยนะ
나쁜 아이네. 한숨 돌 렸 군.
분 쟁 을 일으 킬 생각은 없어.
ตอนนี้กดลด speed ครับ
보검이여, 일어 내 의지대로!
แข็งเลยนะ
좋아?
อุ้ยแข็งไม่ทันนะ อตินะครับฮิวนะ
때론 상황 군 신경 쓰지 마.
อาจจะพูดน้อยนิดนึงครับ ใช้ค่อนข้างใช้สมาธิเยอะเลยนะ
주사 맞을 시간?
อืม
싸움은 무의미해.
ไป
동천 환화, 기나긴 꿈!
เราอ่าลด speed นะครับ
탐색은 이제 끝. 검이여 쏟아져라!
อืม
곧 내 매운맛을 보여줄게. 어디 튀어? 맛 좀 봐라. 공항이야, 일어나!
ก็ ulti ไปเลยครับ ยำกำม่อม
불태불렸네. 잘 자.
เอเขามีลด speed กันยัง อ่า มีแล้วนะครับ เราก็ยังไม่ต้องลดนะ
몇 수나 버티려나? 도약하는 새처럼!
โอ้โห โอ้โห dissociation ค่อนข้างแรงนะ นั่นแหละ
누구려나?
เอาแล้วไง สวยแล้ว
분쟁을 일으킬 생각은 없어.
เราก็ลด speed เขานะครับ แล้วก็พาตัวใดตัวหนึ่งกลับมานะ เอา
약 먹을 시 간.
นี่แล้วกันนะครับ
넌 정말 착한 사람이야. 내 의지대로!
생과 사, 동천 환화, 기나긴 꿈!
보검이여 일어 도약하는 새처럼. 나쁜 아이네.
จะเอา Yanqing กลับมานะครับ
한숨 돌렸군. 곧 내 매운맛을 보여줄게. 맛 좀 봐라. 봉황이야 일어나라.
ดวงไม่ค่อยดีนะครับ
날 원망하지 마. 어디 튀어?
เราตีไปก่อนเลยนะ
검이여 쏟아져라.
ก็ คือเราจะโดนครอบงำแล้วเอ้ย อ่ะ
무서워.
ผมดูผิด
주워 먹을 시간?
ตัวที่โดนครอบงำคือด่านเฮงนะผมดูผิดนะเมื่อกี้
약 먹을 시 간.
안심해.
เราดูนะครับว่าเราจะฟรีซได้อีกทีไหมนะ อ๋อได้นะครับ
내 의지대로.
싸움은 무의미해.
ลด speed นะ ปั๊บปั๊บปั๊บ แข็งนะครับ เอาเอาแนทเนี่ยคิวตัวเองก่อนเลยนะครับอ่าเราก็แข็งนะ อืมเรียบร้อย ชนะ
지나간 과거는 중요하지 않아.
เกือบจะไม่ไหวแล้วนะเมื่อกี้นะครับเกือบจะไม่ไหวแล้วนะ แต่ให้ดูพรก่อนนะครับ ก็พรก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากดูเนี่ยก็ไปเลื่อนดูได้นะคลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่นพลาดค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วพรเนี่ยก็ไม่ให้ได้ดูเลย นะครับ ก็ต้องขอโทษ คนที่ดูอยู่ด้วยนะอยากจะไปเล่นตามก็ดูกันไม่ค่อยถูกนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโลกห้านะตัวบอสตัวสุดท้ายนี่ก็คือคาฟกานะครับ สิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือคุณต้องมีดวงนะครับแล้วก็อัพ ability tree ให้เยอะๆนะครับ คือมันไม่ได้ช่วยเรามาก ขนาดนั้นนะครับไอ้พวกลายย่อยนะคือไอ้อัปเกรดสำคัญเนี่ยมันก็ช่วยเรามากๆเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในโลกห้านะ ในการใช้ Yanqing เนี่ยเป็นตัวหลักในการเล่นนะครับใครที่เปิดได้ Yanqing มาเนี่ยก็ อาจจะคิดว่ามันเล่นยากไปนิดนึงนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันเล่นค่อนข้างยากนะแล้วก็ดูน่าจะใช้ดวงด้วยนะสำหรับไอ้นกกระจิบที่ยิงนะครับใช่ไหมนกกระจิบที่ยิง ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับไอ้ที่ยิงอ่ะคือบางทีมันก็มาบางทีก็ไม่มานะครับมันอยู่ที่ดวงนะใครที่ได้ Yanqing มาเนี่ยก็ตัวมันไม่ได้อ่อนนะครับผมไม่รู้นะว่ามีใครคิดว่ามันอ่อนไหมนะครับแต่ตัวมันค่อนข้างเก่งเลยนะครับคือทุกตัวในเกมนี้นะครับ ถ้าเอาไปไว้ในที่ที่ถูกเนี่ย ยังไงมันก็เก่งครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ การใช้ Yanqing เป็นตัวผ่านใน Simulate Universe โลกห้านะ ก็ ขอให้ทุกคนเนี่ย เล่นเกมให้สนุกนะครับโดยเฉพาะเกมนี้นะก็พัฒนาฝีมือพัฒนาการเล่นของเรากันไปนะครับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะลงเมื่อไหร่ ถ้าลงแล้วก็จะได้เห็นเองนะครับ ก็เจอกันครับบ๊ายบายฮะ